วันนี้นะครับผมก็มีเป็นกังหัน หนึ่งตัวที่ผมใช้เป็นก้นขวดพลาสติกทำนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นก้นขวดพลาสติกทำเอามาต่อกันอย่างนี้เลยนะผมเป็นก้นขวดทำเป็นกังหันแบบว่าหมุน หมุนแนวนี้นะครับผมนี่ <laughs> ดูโดนลมก็จะหมุนแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นไว้ทางด้านหลังนี่แหละ นะครับผมนี่ ทำเองนะผมตรงนี้ก็ใช้เป็นในส่วนของการตะเกียบทำ นี่นะผมไปเดี๋ยวรอติดตั้งกันดู ซึ่งตรงนี้ผมทำเป็นแกนมาแล้ว แล้วผมก็จะเอามาใส่กับลวด ตรงนี้ ซึ่งกังหันอันนี้ก็จะไม่เหมือนกับตรงนี้นะครับผมอันนี้คือจะหมุนแบบเป็นแนวนอนนี่ดูโดนลมหมุนแล้วนะครับผม นี่หมุนแล้ว แต่ผมก็จะเอาอันนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นที่ผมทำนะ เป็นใบสามนะครับผมเป็นใบสามใส่เข้าไป หมุนตามลมนะ <laughs> นี่ถ้าผมจะหมุนอย่างนี้แล้วก็จะหมุนตามลมหมุนได้ นี่นะครับผมหมุนได้หมด นี่ <laughs> เอาไว้ประมาณนี้แหละค่อยเอาให้เข้าที่เข้าทางอีกที นี่ หมุนอีกหนึ่งแบบนะครับ เป็นแบบแนวนอนเลย หมุนได้ทุกด้าน เจอลมทางด้านไหนก็หมุน <laughs> ทางด้านบนก็ใส่เป็นตัวขาวๆไว้ด้วยนะ โอ้โห ดูบรรยากาศ กับกังหันทรงขวด ใช้ก้นขวดทำทั้งหมด 8 นะครับผม ทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับผมที่หมุน นี่ตรงนี้ก็เป็นกังหันหมดเลย <laughs> ดูสารพัดกังหันข้างบนอีก นี่นะครับผม โอ้โห หมุนดีมากครับ